สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านด้วยครับพี่น้อง สำหรับวันนี้นะผมเองบาวาที่พาพี่พาน้องเฮามาอัปเดตนะครับผมป๋าเอ็กครับพี่น้องนั่นก็คือเจ้าซุปเปอร์เอ็กนะครับผมของโชควาสนาฟาร์มครับพี่น้องหมอเอ็กซุปเปอร์เอ็กนะครับของคู่กันมาตั้งแต่ยุคแต่สมัยหลายปีที่ผ่านมาครับพี่น้องนะครับตั้งแต่เป็นหนุ่มน้อยตอนนี้หลายคนในวงการเรียกว่าป๋าเอ็กแล้วเพราะว่าลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองมื้อนี้ทักทายกับหมอเอ็กจังน้อยนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เอานะครับนานๆที่ได้มาอัปเดตนะครับผมป๋าเอกนะครับ
ครับ ครับ
เรียกร้องกันมาหลายนะครับอยากเห็นว่าป๋าเอกณปัจจุบันเป็นจังไดแล้วสุขภาพร่างกายอายุเพิ่นเป็นจังไดแล้วนะครับผมเดี๋ยวให้หมอเอกนะครับผมเล่ารายละเอียดนะครับผมพัฒนาการของป๋าเอกจังน้อยนะครับผม
<laughs> ครับตอนนี้นะครับป๋า X นะครับหรือว่า Super X นะครับ Mr. DB Southern Style 1/253 นะครับตอนนี้ก็7ปีกว่าแล้วนะครับแล้วก็ ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นหนุ่มใหญ่ หนุ่มใหญ่ก็ยังหล่อเหมือนเดิมยังแข็งแรงเหมือนเดิมนะครับแล้วก็คุณภาพน้ำเชื้อก็ยังแข็งแรงเหมือนเดิมนะครับตัวนี้ก็ไม่ต่างจากตอนที่เป็นวัยรุ่นใหม่ๆเลยแต่ว่าผมว่าตอนนี้เขา เหมือนคนอายุประมาณสัก หล่อแบบผู้ใหญ่อะแบบ สัก40 45อยู่ประมาณนี้ครับอายุก็อยู่ประมาณนี้ใช่ครับ
ครับผม เอานะครับ ตอนนี้ก็ถ้านับช่วงอายุอยู่ที่กี่ปีนะครับ
ตอนนี้7ปีครับ7ปีแล้ว
7 ปีแล้วครับพี่น้องนะครับผมถ้านับลูกเขาตอนนี้เป็นเจนที่เท่าไหร่แล้วครับ
ครับผมใช่ครับ ก็ลูกรุ่นนี้รุ่นลูกเขาเนี่ยก็เริ่มมีหลานแล้วครับ
ครับผม
เห็นหลานแล้วแต่ยังไม่เห็นเหลน
ครับ
ครับ เริ่มเห็นหลานแล้วครับผม
ผลงานตอนนี้ที่ นะครับผมหมอเอ็กซ์พึงพอใจที่สุดสำหรับป๋าเอ็กซ์นะครับผมที่
ครับ
อยากจะฝากถึงเกษตรกรนะครับผม นะครับให้หมอเอ็กซ์เล่าให้ฟังหน่อยครับ
ผลงานใช่ไหมครับ
ครับผม
ครับตอนนี้ผลงานของซูเปอร์เอ็กซ์ก็ออกมาหลายชุดแล้วครับและ อย่างปีนี้เนี่ยล่าสุดเลยก็ งานบุรีรัมย์นะครับลูกของซูเปอร์เอ็กซ์เนี่ยได้รางวัล3ตัวนะครับทั้งพันธุ์แท้และลูกผสมนะครับ
ครับผม ครับผม
เป็นรางวัล Senior Champion 1รางวัล Reserve Grand Champion 1รางวัลแล้วก็ Junior Champion นะครับรวมถึงก่อนหน้านั้นเขาก็ทำผลงานได้ดีแต่ปีนี้เนี่ยรู้สึกว่าผลงานที่คลอดออกมาเยอะขึ้นแล้วก็ผลงานในสนามประกวดเริ่มชัดเจนขึ้น
ครับผม
อันนั้นคือรางวัลที่เรามองเห็นจากข้างนอกแล้วก็สิ่งที่อยู่ข้างในที่ผมสังเกตลูกสาวซูเปอร์เอ็กซ์หลังจากที่เขาเป็นแม่งัวแล้วเนี่ยเรื่องคุณภาพน้ำนมครับ
ครับ ครับผม
ผมสังเกตหลายๆตัวที่เป็นลูกซูเปอร์เอ็กซ์แล้วคลอดลูกมาเนี่ยน้ำนมเขาจะดีมากๆเลยนะครับปริมาณน้ำนมเยอะนะครับไขมันในนมเยอะแล้วก็ลูก ที่เป็นหลานเนี่ยที่ได้กินน้ำนมเนี่ยรู้สึกว่าค่อนข้าง โตดีนะครับค่อนข้างโตดีกว่าแล้วก็น้ำนมเนี่ยสังเกตน้ำนมมันจะไหลทิ้งเลยถ้าลูกดูดไม่หมดในช่วง 2-3 วันแรกที่มันคลอดลูกครับ
ครับผมเอานะครับผมนั่นก็คือนะครับ คุณภาพทางพันธุกรรมครับที่ถ่ายทอด
ครับ
นะครับสู้ลูกสู้หลานครับพี่น้องนะครับของซูเปอร์เอกซึ่งตกผลึกมา
ครับ
หลายรูปนะครับผมหลายโตหลาย gen ทั้งผสมในเลือดลอยแล้วก็ลูกผสมนะครับตกผลึกมานะครับอย่างที่หมอเอกเล่าให้ฟัง
ครับ ครับ
นะครับผมหลายท่านนะครับที่มีพันธุกรรมซูเปอร์เอ็ก นะครับผมถ้าเบิ้งคลิปนะครับในเพจแล้วก็อย่าลืมโพสต์เข้ามาให้หมอเอกเจ้าของว่าเพิ่นได้ชมน้อยๆเด้อครับพี่น้อง
ครับ ใช่ครับ
ทางเพจลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานเฮานะครับผมโพสต์เอามาให้พี่ให้น้องเฮาได้ชมพ่อเป็นแนวทางจักหน่อย
ครับ
นะครับผมว่าใส่กับแม่แบบใดลูกออกมาแบบใดครับพี่น้องเจ้าซูเปอร์เอ็กนะครับผมหรือป๋าเอ็กครับพี่น้องตอนนี้เร็วๆนี้ครับพี่น้องเจ้าซูเปอร์เอ็กนะครับผมกะสิได้มีน้ำเชื้อแยกเพศน้ำเขาเหรอครับพี่น้องซึ่งเป็นแยกเพศเทคโนโลยีนะครับผม
ครับ
MC เล็ก นะครับผมที่โชควาสนา Breeding Service นำเข้ามาพัฒนาน้ำเชื้อโอกาสที่จะเป็นเพศเมียถึง 85% ครับพี่น้อง นะครับผมให้หมอเอกเล่าสู่ฟังจักหน่อยนะครับเทคโนโลยีนี้นะครับสิเข้ามาประจำนะครับผมในช่วงเดือนใดครับผม
ตอนนี้เราเริ่ม run ระบบแล้วนะครับ แล้วก็ทีนี้เนี่ยผมคิดว่า ต้นเดือนกุมภานี้น่าจะมีน้ำเชื้อแยกเพศชุดแรกออก รวมถึงซูเปอร์เอ็กซ์ด้วย แล้วก็พ่อพันธุ์หลาย ๆ ตัวที่เข้ามาผลิตน้ำเชื้อที่นี่ครับ แล้วก็ซูเปอร์เอ็กซ์เนี่ยน้ำเชื้อเขา ชุดหนึ่งเนี่ยส่งขึ้นไปตรวจสัดส่วนเพศเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เราก็ได้ทราบสัดส่วนเพศและแล้วก็ดูความแข็งแรงของเขาก็ผ่านระบบนะครับ ผ่าน เทคโนโลยี MC Select มีความเข้มข้นที่ 20 ล้านตัว หลังจากละลายแล้วมีอัตราการเคลื่อนที่ไม่ต่ำกว่า 8 ล้านตัว อันนี้ในน้ำเชื้อแยกเพศนะครับ
ครับผม
ก็ทำให้สบายใจได้ว่าเทคโนโลยี
ครับ
MC Select เนี่ย คุณภาพน้ำเชื้อแยกเพศกับรวมเพศเนี่ยไม่ได้ต่างกัน
ครับผม
มีอสุจิบรรจุที่ 20 ล้านตัว พอหลังจากละลายแล้วมีตัววิ่งไปข้างหน้าเนี่ยไม่ต่ำกว่า 8 ล้านตัวเหมือนกันนะครับ ก็สามารถใช้ผสมได้ทั้งวัวนาง วัวสาวนะครับ หรือสามารถใช้แก้ปัญหาวัวที่ผสมติดยากได้ เพราะว่าปริมาณน้ำเชื้อเนี่ยมันมีมากในแต่ละหลอดนะครับผม
ครับผมเอานะครับผมราคาพ่อกระซิบได้ว่าครับถ้าพี่น้องเขาอยากจับจองเป็นเจ้าของ
ครับ ซูเปอร์เอ็กใช่ไหมครับ
เอาไปพัฒนานะครับผม
ซูเปอร์เอ็กใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
อ๋อซูเปอร์เอ็กเนี่ยผมคิดว่าเอาราคาที่พี่น้องเข้าถึงได้ง่ายๆเลยก็คือผมคิดว่าราคาเนี่ยไม่เกิน 2,000 บาท
ไม่เกิน 2,000 บาทในน้ำเชื้อแยกเพศ
ไม่เกิน 2,000บาทใช่ครับ ใช่ครับ
85% ถ้ารวมเพศตอนนี้ก็อยู่ที่ชุดละ
ชุดละ 6,000 10 แถม 2 ครับเหมือนเดิมก็ไม่ได้ปรับราคาขึ้นครับ
นะครับผมสำหรับ FC ที่ นะครับผมอยากจะให้บ่าวว่าที่มาอัปเดตป๋าเอกมื้อนี้มาฮอด
ครับ
นะครับที่ฟาร์มนะครับมาให้เบิ่งแล้วเด้อครับพี่น้องว่าป๋าเอกตอนนี้ช่วงอายุแล้วก็ความสมบูรณ์ตอนนี้ถือว่าเต็มที่ครับพี่น้องน้ำเชื้อก็ยังผลิตได้นะครับหลายท่านว่าน้ำเชื้อของป๋าเอกผลิตบ่ได้นะครับหายากนะครับบ่เป็นความจริงครับพี่น้อง
ครับ ครับ บางท่านก็ว่า
เร็วๆนี้ก็สิมีแยกเพศให้ใส่นะครับผมครับ
บางท่านก็บอกว่าซูเปอร์เอ็กตายแล้วนะครับซูเปอร์เอ็กยังไม่ตายนะครับยังแข็งแรงอยู่นะครับ
ครับผม เอานะครับเบื้องเรื่องนะครับให้พี่น้องเขาได้เบื้องเรื่องโครงสร้างนะครับพี่น้องนะครับให้เบื้องว่า
<laughs> หลายท่านมี ครับ มีโทรมาสอบถามผมเหมือนกันนะครับ
นะครับ เอานะครับเต็มขนาดใดให้เบื้องครับพี่น้องนะครับเต็มขนาดใดให้เบื้องชัดๆเลยนะครับผม
ครับ เป็นหนุ่มใหญ่แล้วครับตอนนี้
ไม่ได้เจ็บไม่ได้ป่วย <laughs> ไม่ได้เสียชีวิตนะครับผมเป็นข่าวลือ
ไม่ได้เจ็บไม่ได้ป่วยยังไม่ตายนะครับยังอยู่
เป็นข่าวลือทางนั้นครับพี่น้อง นะครับผมสำหรับผู้สนใจน้ำเชื้อก็ทักทายมาทางนะครับหมอเอกได้เบอร์โทรเบอร์ใดก็ครับ
ครับ เดี๋ยวผมขอหาเบอร์โทรแป๊บหนึ่งนะครับ
เอานะครับผมติดต่อทางเพจก็ได้ครับพี่น้อง
ติดต่อทางเพจโชควาสนาฟาร์มนะครับ
นะครับผม นะครับผมเพจโชควาสนาฟาร์ม
ครับ
นะครับ
เบอร์โทรนะครับ
ครับผม
080
080
112
112
5378 ครับ
5378 ได้ครับพี่น้องนะครับผมกับแอดไลน์มาได้รายละเอียดต่างๆใต้คลิปครับพี่น้อง
ครับ ครับผม
มื้อนี้ที่โชควาสนาฟาร์มก็ต้องขอบคุณหมอเอกหลายๆนะครับผมมาอัปเดตนะครับเจ้าซุปเปอร์เอ็กซ์ครับพี่น้องนะครับหรือป๋าเอ็กซ์นะครับในวงการบ้านเฮารู้จักกันดีสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณทีมงานโชควาสนานะครับฝากไว้ครับพี่น้องนะครับซุปเปอร์เอ็กซ์ยังอยู่นะครับพันธุกรรมดีๆยังมีสู่เกษตรกรบ้านเฮาจากลาพี่น้องไปส่ำนี้แล้วครับผมสวัสดีครับ
ได้ครับ ครับ ยังอยู่ สวัสดีครับ